ากแล้วก็แดงมากแตะหน้าแทบไม่ได้คือพอกดหน้าเนี่ยแล้วก็ปล่อยออกเนี่ยกลายเป็นแบบแดงๆขาวๆคือเรื่อยๆแล้วหน้าเผาร้อนตลอด
อืม
หมอก็เลยลองถามบอกว่าแล้วจะให้หมอทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะเพราะว่าแบบว่ารักษาสิวมายี่สิบปีคือเดินเข้าออกหลายคลินิกมากคลินิกนู้นคลินิกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรักษาสิวมาตลอดเขาทำเขาบอกว่าคือมาพอถึงจุดจุดนึงมันก็ยังไม่หายอยู่ดีทีนี้เขาทำหมอทำยังไงก็คือหยุดทุกอย่างเลยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่ระคายเคืองหน้าเนี่ยระคายเคืองมากเกินไปจริงๆจนผิวหนังกำพร้าที่เขาเรียกว่าถ้าออกมาอีกนิดนึงก็ขี้ไคลอ่ะ คือมันไม่มีหนังหนังกำพร้าหรือผิวหนังชั้นนอกอะค่ะมันอ่อนบางมากเพราะว่าเขาไปผิวหน้าตลอด เอ เอชเอ
อืม
เอยใช้ยากัดลอกอะไรอย่างเงี้ยตลอด หน้าก็ระคายเคืองง่ายกลายเป็นแพ้กลายเป็นรูขุมขนบวมสิวเกิดขึ้นง่ายเราก็ต้องปรับปรับตั้งแต่อาหารไปมาเจอแพ้ผงชูรส
อืม
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารก็เทสอาหารกินผงชูรสพอหยุดผงชูรสหายเลย
อืม อืม อืม
ตลกไหมโอ้อย่างเงี้ยเราจะเจออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
คือหมอต้องหาสาเหตุให้เขาได้สิถูกไหมคะคือคือเราเราไม่ใช่ว่าโอ้อยากที่จะแบบรักษาสิวกันเป็นปีอะรักษาสิวกันเป็นปีแบบโอ้เดินเข้ามาอ่าต้องทำยังไงต่อหมอหมอเคยอยู่คลินิกผิวพรรณเคยอยู่คลินิก skin เราทราบอยู่ว่าน่าจ่ายยาตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่ถามถามใจตัวเองมันมันไม่ใช่จุดของเราที่เราอยากแก้ที่ต้นเหตุอะเรารู้ว่าเขาท้องผูกอะแต่เขาไม่ฟังเราก็จะแก้ท้องผูกเขาจะรักษาสิวอะ
อืม อื
นึกภาพออกไหมเขาบอกหนูมาหนูมารักษาสิวค่ะหนูไม่ได้อยากมารักษาท้องผูกท้องผูกไม่เป็นไรขอหน้าหนูสวยก่อน
ม อืม อืม
แต่หมอก็จะบอกว่าสิวหนูมันเกิดจากท้องผูกหนูก็ต้องแก้ท้องผูกก่อนสิไม่เป็นไรค่ะหมอเอาสิวก่อนอย่างเงี้ย <laughs> แต่ทีนี้เอาประมาณนี้เอาคนฟังเราแก้ท้องผูกก่อน <laughs> สิวหายจบแค่นั้นนะคะอืม คำถามนี้เป็นคำถามที่เจอกันเยอะเป็นคำถามที่หมอเจอถามเยอะว่าสิวจมูกเกิดจากอะไรตรงนู้นปอดไม่แข็งแรงหรือเปล่าลำไส้ไม่แข็งแรงหรือเปล่า
เกี่ยวป่ะครับ
คือหมอหมอเคยพยายามสังเกตนะแต่จริงมันก็ไม่ไม่เสมอไป ไม่เสมอไปจริงๆบางคนก็มาซะทั่วหน้าเลยโหทุกระบบของหนูมีปัญหาหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ถูกป่ะแต่บางคนในระบบลำไส้ของเขาหรือระบบต่างๆเอาอ่อนเพลียเรื้อรังไตเขามีปัญหาในเชิงการแพทย์แผนจีนแต่หน้าไม่เห็นมีสิวเลย มีอะไรเลย ถูกไหม
อืม
บางคนหยางเยอะแบบออกร้อนเยอะมากแต่หน้าก็ยังเรียบดีแต่แดงๆอย่าง มันก็ไม่เสมอไปไงถูกไหมคะคนที่บกพร่องที่ระบบนั้นจริงๆกับบางไม่เป็นสิวก็มีแต่บางคนเป็นสิวแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้บกพร่องก็มีเหมือนกันคิดว่ามันมันไม่ได้ชัดเจนซะขนาดนั้นว่าตรงตรงคางที่จะบอกลำไส้มีปัญหาแน่นอนสิลองลองให้หายท้องผูกสิมันจะดีขึ้นไหม
อืม นะ
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ แน่นอนวันก่อนวันก่อนมีมาเหมือนกันเอ่อหมอคะรักษาผิวหน้าหนูหน่อยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาคือเขาเป็นคนไทยในเดนมาร์กก็มารักษาเรื่องสิว ริ้วรอยเต็มไปหมดเลยก็รักษาไปรักษามาโอเคจน หน้าเป็นที่ไว้วางใจของเพื่อนเพื่อนตามมาอีกสองคน <laughs> ว่าหน้าใสละกำลังจะกลับต่างประเทศแล้วแต่เพื่อนมาด้วยเดี๋ยวไม่มีคนพามาอีกคนนึงเชื่อไหมเขาอายุแค่สามสิบเจ็ดแต่หมอคิดว่าเขาอายุสี่สิบห้า
อืม
ผิวผิวท้องแขนสวยมากผิวดีมากแต่หน้าแบบเหี่ยวมากอะสูบบุหรี่ทุกวัน
อืม
ถึงไม่มีสิวนะแต่หน้ามันย่องย่องสีผิวไม่สม่ำเสมอหน้าแก่กว่าความเป็นจริง <laughs> ริ้วรอยเกิดขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่ต้องแก้เหมือนกันการสูบบุหรี่ถึงแม้ไม่ได้เกิดกับสิวโดยตรงการอักเสบของสิวกับการสูบบุหรี่ไม่ได้เกิดตรงกันโดยตรงแต่การสูบบุหรี่ทำให้หน้าแก่กว่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อ้วนอวบ
อืม
น้ำตาลเยอะพอน้ำตาลเยอะก็บ่มเพาะสิวได้เกิดขึ้นได้อืม
อืม อืมอืม
ค่ะมันชิ่งกันไปชิ่งกันมาค่ะในเชิงในเชิงร่างกายเราเราต้องอ่านให้ออกว่าตัวที่เรากินไป อะไรแล้วก็มันจะชิ่งไปตรงไหน
อืม
มาลงสิวได้ <laughs> มี ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งถ้าถ้าคนจะละเอียดพิถีพิถันขนาดนั้นคุณต้องพิถีพิถันตั้งแต่การกินแล้ว
อืม
ถ้าคุณจะไปพิถีพิถันเรื่องขนาดนั้นหมอนต้องหมอนอย่างนี้ทุกอย่างต้องอย่างนี้ต้องพิถีพิถันถ้าถ้าถ้าเจ๋งจริงตรงนี้แล้วนะต้องพิถีพิถันตั้งแต่กินยังไง อยู่ยังไงอารมณ์เป็นยังไงนอนยังไงเอานี้ให้เจ๋งก่อนแล้วถ้าอีก
อืม
option หนึ่งถ้าจะไม่ได้จะเป็นหมอนเหมือนเจ๋งๆขนป่งขนเป็ดผ้าซาทิน
อืม
การความสะอาดหรืออะไรต่างๆก็ค่อยว่ากันไปแต่ความสะอาดก็มีผลแน่นอนถูกไหมคะอ่า
อืม
แต่ก็ต้องล้างหน้าคลีนเครื่องสำอางก่อนนอนก่อนอันนั้นน่ะเป็นความสะอาดที่ที่ต้องต้องต้องดูแลแต่ถ้าเกิดหมอนไม่ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่
ติดกับผิว อืมอืม
ยกเว้นแต่สกปรกจริงๆนะพวกเด็กหออย่างเงี้ยเคยเห็นไหม เป็นเดือนสองเดือนนะหมอนบางทีมาอยู่ตรงพื้นแล้วไปนอนต่ออันนั้นก็เกินไปเหมือนกันก็มี โอ้เรื่องนี้อยากพูดมานานมาก
ครับ
เด็กวัยรุ่นไปโฆษณากันไปสวนกาแฟหายสิวอย่างนั้นนะนะไอเราเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นคนที่ใช้เรื่องของการสวนกาแฟในการรักษาคนไข้มาตลอดนะคะก็กำลังจะบอกว่าการสวนกาแฟเนี่ยผลพลอยได้คือท้องหายผูกถูกไหม
ครับ อืม
ถ่ายออกมาใช่ไหม
อืม
นั่นแสดงว่าอะไรเขาเป็นสิวจากท้องผูก แสดงว่าเด็กคนนั้นหรือคนที่สวนกาแฟแล้วสิวหายแสดงว่าเขาเป็นคนท้องผูก
อืม
ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปแก้ท้องผูกไม่ใช่มาสวนกาแฟ เข้าใจไหมคะเข้าใจประเด็นหมอไหม
อืม
นะแต่การล้างพิษเนี่ยมันมีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันการล้างพิษเพื่ออะไรเพื่อรักษาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ไขมันความดันเลือดสูงดูแลองค์รวมเป็นองค์รวมห้าขั้นตอนที่ว่าคือหนึ่งคุณต้องกินเพื่อล้างพิษกินดีอย่างที่หมอบอก
อืม อืม
สองอดเพื่อสุขภาพเขาเรียก fasting
อืม
fasting เช่นอดผลไม้อย่างเดียวทั้งวันหรือจะไม่กินเลยบางคนเก่งขนาดนั้นแล้วหรืออะไรเงี้ยคือการ fasting คือให้ร่างกายได้พักบ้าง
อืม
สามก็คือเรื่องของการสวนลำไส้เพื่อล้างพิษซึ่งมีอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นก็คือการสวนลำไส้ใหญ่ส่วนบนและการสวนกาแฟ การสวนลำไส้ใหญ่ส่วนบนก็เหมือนตรุษจีนทีนึงล้างบ้านทีนึง ขุดลอกคลองที่มันตื้นเขินหรืออะไรต่างๆนั่นเกิดจากการที่คุณกินไม่ดีอยู่แล้วอะนะคะเอาตะกรันที่มันเก่าเก็บออกมาบางคนหน้าก็ใสขึ้นได้บางคนภูมิแพ้ดีขึ้นได้เพราะตะกรันเก่าเก็บมันเป็นต้นเหตุนึกภาพออกไหมคะแต่บางคนไม่ใช่ก็มี
อืม
อ่าถัดไปการสวนกาแฟแบบที่สองคือการสวนลำไส้ด้วยกาแฟเราต้องการเอาคาเฟอีนไปกระตุ้นตับให้ตับขับสารพิษซึ่งเราใช้การสวนกาแฟในการรักษากลุ่มภูมิแพ้
อืม
ไมเกรนปวดข้ออะไรต่างๆ
อืม
คนเป็นตับอักเสบไม่ใช่สิวคือจุดประสงค์หลักของการรักษาตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผิวพรรณแต่บังเอิญถ้าเกิดว่าโอ้คุณจะสวนกาแฟแล้วคุณรู้สึกดีสบายขึ้นหรือแน่นอนก็คือขับถ่ายได้ดีแสดงว่าคุณท้องผูกไง
อืม อืม อืม
ถูกไหมคะก็ต้องแก้เรื่องท้องผูกที่ไม่ใช่พึ่งแต่สวนกาแฟอย่างเดียวไง
อืม
ก็ต้องแก้เรื่องของอาหารการกินแก้เรื่องของสุขภาพลำไส้ใหญ่ถัดไปการฝึกปราณเพื่อล้างพิษเช่นอะไรการฝึกโยคะชี่กงหรือการฝึกปราณ
อืม
breathing exercise การฝึกหายใจ ข้อที่ห้าคือการล้างพิษทางจิตใจนั่นก็คือการฝึกสมาธิเพื่อล้างพิษการมามองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยนี่คือการล้างพิษห้าขั้นตอนถึงเรียกว่า detoxification การสวนกาแฟอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ได้ทำทั้งสี่ขั้นตอนไม่เรียกว่า detox